งวดนี้คือสิบ่ต้องกลับนะ งวดนี้นะ มันคือสิบ่ออกตัวกลับอีกดอก ผมว่า คิดว่าที่มาตัวตรงๆ อยู่
งวดนี้ปังแน่นอน
ครับ
มั่นใจพ่อ มั่นใจงวดเนี่ย ผมก็มั่นใจนำพ่อคือกันละ
ว่าเนี่ยที่แล้วเนาะ อันโต 609 นั่น เลขสามโตนี่เห็นบ่
ครับ
629 เกือบจะเข้าสามโตอยู่ด้วย หาหยังเนี่ย
<laughs>
มันของผมก็มีแต่ 92 บาดนี้ มันบ่มี 29 บาดนี้ มันก็ออกตัวกลับ มันก็บ่เป็นหยัง เขาก็ถือกันอยู่ได้แล้ว พวกเขาเคยซื้อนำอยู่แถวนี้ก็ดี
ครับ คันผู้บ่ประมาทก็ถูกอยู่พ่อ
ครับ ครับ
เอาสิละ มันค่อยลุ้นมัน
ครับ เอา บาดนี้เริ่มต้น
ครับผม
เอา 22
มี 22
29
มี 29
62
มี 62
66
มี 66
92
มี 92
99
ก็เลขเบิ้ลหลายเนาะพ่องวดเนี่ย
อ่ะ มันตามนี่เนาะ มันอยู่ในหลักประจำวันของมันนั่น มันมาตามนี่ ตามนี่ตัว เฮาบ่ฮู้ได้ว่ามันสิออกตัวใดน่ะ
ครับผม
<laughs> อ้าว วันนี้ 42
42
52
52
02
02
หมดแล้ว เลขสองตัวหมดแล้ว
อ๋อ หมดเท่านี้นะครับ
ผมสิเน้นให้สี่หลุมนี่ เขาตัวเน้นบ่
งวดนี้เน้นให้สี่หลุม
เออ เออ ขีดเส้นใต้ไว้ก็ได้ 62
มี 62 ผมวงกลมให้เลย ชัดๆ
ตัวเน้นมันสิให้สี่หลุม
ครับ
ครับ 42
62 42
เออ 66 ลง อันนี้ขีดแล้วบ่ 66
ยังครับ
เออ กับ 52 มันเน้นสี่หลุมนี่ละ
52 แล้วก็ 66 นำบ่พ่อ
เออ
ครับ
เน้นสี่
โอ้ เน้นสี่หางนี่
เออ เน้นสี่หาง บัดนี้สามตัวบัดนี้
สามตัว
สามตัวมี 392
มี 392
066
066
62
062
52
ตัวไหนก็พ่อ
452 44
452 เออตัวนี้ผมมักอยู่เนี่ย
เออ เอาเน้นสองหลุมเด้อบาดนี้สามตัวนี่เน้น062แล้วก็452เน้นสองหลุม
โอ้มักเลยบัดที่เนี่ย ผมมัก452อยู่11แต้มเนี่ย
ครับครับ มักกะลองเบิ่งลางเทื่อผมก็เคยถืออยู่แต่มาหักดนๆถือเทื่อหนึ่งสามตัวนี่ก็ดีลางเทื่อเขาไล่กันอยู่เด้ล่ะ
ครับ
บ่โตดกับบ่ตรงกับโตดมันเคยมีอยู่
ครับ มันก็เป็นบางช่วงบางจังหวะพ่อ ช่วงดวงเฮามาบาไว้ก็บ่ฟัง
แม่นอย่าตุกแต่ว่าโอ้ยตัวเก่ามันออกแล้วมันบ่ออกอีกดอกอย่าไปคิดจักเทื่อนี่คันคิดจังซั่นบ่ถือเลขจักเทื่อผมเคยหลายเทื่อแล้ว
ทั้งถือ <laughs> มันว่ามันออกได้คือเก่าเนาะ
ครับ อ่ะ อยู่ดีมีแฮงเป็นจังไดผู้แทนทางคุณคึกคักแน่บ่
เอ้ยคึกคัก
เออ
ใส่กัน
ทางที่
ฟ้าปิ้นคือกันละ
ทักมาแห้งครับกวดเรียบเลยมันครับมันสิตัดหญ้าต่อละบาดนี้
ครับผมครับผมเอางวดนี้ปังๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 เอามา
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาพ่อสีสะเกตหรือว่าพ่อสีเกตนะครับผม งวดนี้ <coughs> เพิ่นให้มาแล้วนะครับเด้อนี่เพิ่นจับสองตัวให้ก้อนนะครับสองตัวนี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เด้ออยู่นี่นะครับ อันนี้ไปกลับบนล่างนะครับเดี๋ยวได้พอเฮงลืมเขียน เพิ่นให้อยู่นี่ไปกลับบนล่างนะครับ เดี๋ยวพอเฮงอธิบายไปทีละขั้นตอนนะครับเนาะไปกลับบนล่างนะครับอยู่นี่เพิ่นให้เด่นนะครับ62 66 42 52นะครับ เพิ่นสิจับเลข2ไว้เบิ่งลักษณะแล้วนะครับคันว่าไปบนล่างสิไปแบบใดเพิ่นมี3ตัวให้คือกันนะครับคัน3ตัวนี่เพิ่นบอกเอา0มาใส่นะครับ เป็น062แล้วก็452คือชุดเน้นนะครับนี่ มันมีอยู่สี่ชุด แต่ว่าเพิ่นเน้นให้เท่านี้นะครับ สี่ชุดก็สิมี 392 066 062 452 แต่ว่าเพิ่นเน้น 062 กับ 452 นะครับ นี่เป็นแนวทางของพ่อสีเกตนะครับ พ่อสีเกต ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เด้อครับเด้อ พ่อเพิ่นก็มีธุระ เพิ่นก็ฟ้าวลงเฮ็ดธุระของเพิ่น เพิ่นตัดหญ้า เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ทางพุ้นละ ทางสีเกต ทางเขาเจ้าบ่ลืมตื้มตั้มกันพุ้นละ พ่อสีเกตก็ได้ ก็ช่วงนั้นก็สิตามกันยากจักหน่อยนะครับ ช่วงที่มีปัญหาทางชายแดนนี่ตามกันยากจักหน่อย แต่ว่าช่วงนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับ เอา ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ในแนวทางของพ่อสีเกตนะครับเด้อ แคปเอาไว้เบิ่งครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ชมเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นนำก็ได้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทาง เก็บข้อมูลของเพิ่นไว้ก็ได้นะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่น 62 66 42 52 ครับ สามตัวก็ 062 แล้วก็ 452 ครับ เอา พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก็เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กับแนวทางของพ่อสีเกต หาเทื่อช่วงท้ายๆเพิ่นมาฟันให้เหลือหางเดียวนะครับ หรือว่าบางทีเพิ่นก็เอาความฝันมาเปรียบเทียบให้ฟัง เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับแนวทางสูตรที่เพิ่นคำนวณให้มานี่นะครับ อาจจะเป็นโชคดีของเฮา อาจจะมีสามตัวให้เฮาใช้โยได้ก็เป็นได้นะครับ เอา จะมาติดตามกันไปในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ